ผลการปฏิบัติงานของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2567 มีดังนี้ วันที่ 3 กันยายน 2567 เวลา 7:30 น.ได้รับแจ้งจากอาสาจราจร ว่ามีชายชาวกัมพูชา มาว่าจ้างตนให้เข็นสัมภาระเป็นกระเป๋าเดินทาง 3 ใบ ไปส่งในฝั่งกัมพูชา แต่ชายชาวกัมพูชาคนดังกล่าว ได้เร่งรีบเดินข้ามออกไปฝั่งกัมพูชาทำให้เกิดความสงสัยอีกทั้งกระเป๋าทั้ง 3 ใบมีกลิ่นแปลกๆโชยออกมา จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบพบว่า ภายในกระเป๋าเดินทางทั้ง 3 ใบมียาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าทั้ง 3 ใบ และจากการตรวจเช็คน่าจะมียาบ้าประมาณ 400,000 เม็ด ต่อมาเวลาประมาณ 12 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจปอยเปตประเทศกัมพูชา ได้แจ้งมาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปอยเปตสามารถจับกุมตัว นายโสพีฮุนผู้ต้องสงสัยได้แล้วที่เมืองปอยเปตประเทศกัมพูชา พร้อมกับส่งตัวมาดำเนินคดีต่อที่ประเทศไทย วันที่ 7 กันยายน 2567 เวลา 14:20 น.ได้เข้าระงับเหตุมีชายเมาสุราคลุ้มคลั่งอาละวาดใช้อาวุธมีดไล่ฟันชาวบ้าน บริเวณซอยประตูเซียน
เช็คดูถ้ามันไม่ผิดไม่ถูกก็กลับมานะ เพราะว่าหนึ่งกลัวทำร้ายตัวเองสองจะไปทำร้ายคนอื่น ถ้าหมอเขาว่าไม่เป็นไรแล้วเราก็กลับบ้านไม่มีผิดไม่ถูกไม่มีผิดไม่ถูกนะ ทุกคนให้กำลังใจ
โอเคโอเค
ทุกคนให้กำลังใจนะ
วันที่ 8 กันยายน 2567 เวลา 17:30 น.ได้เข้าระงับเหตุชายชาวกัมพูชามีอาการคลุ้มคลั่ง พูดจาวกวนไปมา พยายามไล่ทำร้ายบุคคลไปทั่วบริเวณถนนสีเพน ตลาดโรงเกลือ วันที่ 17 กันยายน 2567 เวลา 11 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้ช่วยดูแลความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในงานกัมบอล 3,000 แรลลี่ซูเปอร์คาร์ระดับโลก สรุปกิจกรรมและโครงการต่างๆ ในช่วงที่ผ่านมา 1. ส่งเสริมทักษะในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ พันตำรวจเอก อโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้ให้ความสำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ได้จัดการอบรม โครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการช่วยฟื้นคืนชีพ โดยการทำ CPR ให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร และเจ้าหน้าที่สายตรวจ
3 4 5 6 7 8 9 40ของผมฟื้นแล้วครับ
2. พันตำรวจเอก อโนไทยจินดามณี ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก เป็นแบบอย่างที่ดีในการลงพื้นที่ พบไปเยี่ยมเยียนประชาชน พร้อมทั้งส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่พบปะประชาชน และร่วมกิจกรรมต่างๆ ในชุมชน 3. สถานีตำรวจภูธรคลองลึกได้ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด โครงการสุภาพบุรุษจราจร ประชาชนสัญจรปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ประเภทหน่วยงาน และประเภทบุคคล ทั้งระดับรองสารวัตรและชั้นประทวน 4. ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ร่วมกันแสดงมุทิตาจิต แด่พันตำรวจโท ประสิทธิ์ หกาว รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2567
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลแต่ฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหรไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ